ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับสามารถย้ายสถานที่อยู่ตรงนี้นะครับ
กลัวฝนตกมากเลย ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีชาวจตุจักรด้วยนะครับ ทุกคนที่เดินผ่านนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เธอเหนื่อยไหม หัวใจที่มีฉัน แค่คนที่มันดีไม่พอ ยกโทษได้ไหม ที่ต้องให้รอ ต้องเจออะไรมากมายเท่าไรใต้ฟ้านี้ที่กว้างใหญ่ แค่ขอมีเธอ ใกล้ๆเธอมาลบเลือนความเดียวดาย ด้วยรักใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับท่อนนี้ฮะพร้อมกัน ถ้าเธอยังไหว จับมือฉันไว้ถ้าพร้อมเดินไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหม ทางที่ยังต้องผ่านมันคงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า ครับก็สวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ ก็พวกเรา The Star Idol นะครับ วันนี้ก็มา ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ แล้วก็มาบอกบอกต่อนะครับ แอปดีๆนะครับ แอป วันดี นะครับ บอกเลยว่าเหมือนยกช่องวันเอาไว้ใน ที่แอปนี้นะฮะทุกคนต้องกลับไปโหลดนะครับ เชื่อผมว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ ท่อนสุดท้ายครับมาถ้าเธอยังไหว จับมือฉันไว้ถ้าพร้อมเดินไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหม ทางที่ยังต้องผ่านมันคงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า อย่าท้อใจได้ไหมโปรดเดินไปกับฉัน อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เพื่อความรวดเร็วนะครับผมจะร้องเดี่ยวเพลงหนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวมีพี่ๆอีกสองคนจะมาร่วมร้องนะครับ แต่ว่าผมขอย้ำอีกทีนะครับ แอป วันดี ดีแน่นอนครับ เย้ดีแน่นอนครับดีแน่นอนครับ Hello Hello แอปพลิเคชัน วันดี so good so good พูดไม่เก่งก็พยายามฝืนครับ ฝืนไว้ก่อนครับ ครับผมก็เดี๋ยวรีบส่งต่อให้อีกสองคนนะครับกลัวว่าฝนจะตกก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม
ยิ่งใหญ่ ปัจจัยของ